โอ้ใจเอ้ยทำไมหัวใจไม่หลับจำหนึ่งนั้นจะรักเธออยู่ ไอ้เยอะจะอีโมยตัวนี้แม่งหายไปสัตว์โอ้โหเสียเส้นเลยโอ้โหโดนตีหัวกระมัมดิน เรียบร้อยฮะ
สวย ไกล โลก
ฮะ อะไรเนี่ยโอ้โห โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมอยากเอายังไงดีเดี๋ยวเบิกรถเป็นของตัวเองก่อนมีรถเป็นของตัวเองไหมวะเนี่ยปกติชอบซ้อนท้ายนะครับนี่มีนี่ X-Max คันโปรดคันเดิมเพิ่มเติมคือเบิร์นยางไม่หยุดยกล้อโชว์มาหนึ่งทีชนแม่งเลยไม่อุ้ยโอ้ยไอ้
เทวดาของแม่เทวดาของแม่
เฮ้ยอะไรของมึงวะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเบิกรถใหม่นะครับผมชิวๆไม่คิดอะไรอยู่ละนะครับ เพราะว่า เซิร์ฟเวอร์เนี้ยคนมันเล่นเยอะเนี่ย398คนเนี่ยมันร้อยพ่อพันแม่ผมเข้าใจแอดมินนะ เราเล่นเอาแค่สนุกของเราพอนะไปไปไปสนุกเรามันต้องไม่ทุกข์ใครเว้ยเอาผมจะควักปืนควักอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวผมถีบแม่งเลย อุ้ย ถีบไม่ได้มึงอะไรของมึงไอ้น้องมาเบิกรถต่อหน้ากูชักดาบฟันแม่งเลยชักดาบฟันแม่งเลย ไอ้พวกโรงเรียนแดงๆเนี่ยเมื่อกี้มึงเฉือนกูภาพไม่ตรงโอ้โหเสียเส้นเลย หนูนายไปกับเราเปล่า ไปไหมถ้าไปก็ขึ้นมา
เอ้ยอันนี้เอ้ยอันนี้พี่โดนปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราชื่อแดเนียลเพื่อนขึ้นมาขึ้นมา เอ้า <laughs> เพื่อนไปไหนเนี่ยโอ้ดูโชคดูโชคดูโชคอย่างนิ่มอ่ะดูเวลาแบบเลี้ยวดูเวลาแบบเลี้ยวแบบตกหลุมอะไรแบบโชคอย่างนิ่มเลย นี่โอ้โหมันกำลังกระทืบเพื่อนเราเลยเชี่ย คือพวกมึงแบบเก๋าอ่ะวะไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยเพิ่งบอกไปว่าปืนไม่มีกระสุน <laughs> เฮ้ยมึงเก๋าเหรอวะกูกระพงนะเว้ยมาไอ้ตัวไหนจะเอาโอ้เด็กแว้นมา นี่แทงแม่งเลยแทงแม่งเลย มาดิมาดิไปไหนอะน้อง ไปไหนล่ะน้อง อุ้ยเชี่ยไม้เฮ้ยคนดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวสั่น
เฮ้ยพี่โต้พี่
ตีกันเองไป
โอ้โหไม่ตรงวะ
อีโมแม่งเลย
คุยเหอะ
เฮ้ยมึงหลบอะไรอ่ะเมื่อกี้กูยังไม่แทงเลย หมดเลยทีนี้ก็หมดเลย เตะได้ไหมนี่ไงเขกแม่งลงรถเลย รถไปกันส้นตีนมามึงอ่ะชอบยิงนะใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย เฮ้ย อุ้ยหลบกัน หมุน หมุน โดนทำได้โดนทำได้โดนทำได้ อุ้ยมันหลบมันหลบมันหลบไอ้นี่มันหลงเว้ยเฮ้ยมันหลงเว้ยเฮ้ย
อ้าวตายแล้วเหรอ
หมดเลยเป็นไงเพื่อนเราเก่งไหมเพื่อน เพื่อน
เพื่อนกูเก็บคนเดียวก็หมดเลยนะเนี่ย
เก็บหมดเลยเป็นไงเก่งไหมเก่งไหมปล้นแม่งด้วยอ่ะปล้นแม่งเลยอ่ะปล้นแม่งเลยเนี่ย
ไปซ่อมรถกลับมาหายไปไหนหมดอ่ะ
ป
กะจะหนีซะหน่อย
ล้นไม่ได้ ปล้นไม่ได้ปล้นไม่ได้เนี่ยตัวนี้ชอบยิงเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวเราปล้นแม่งเลยเพื่อนไปดันโลที่ไหนมาเนี่ยเพื่อน
รอบเมืองครับพี่
ดันโลรอบเมืองเลยเหรอดันอีสานใต้เลยเหรอเอาสุดเลยเหรอ
ได้ใช่พี่รอบเมืองเลยครับ
โอ้โห อะไรของมัน
อ้าว อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนดูอุ้ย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 แขนแม่งมาแล้วแขนแม่งมาแล้วมันมากันเยอะเลย มีผู้หญิงเป็นร้อยและสกอยเป็นหมื่นแต่ว่าเธอน่ะไม่เหมือนคนอื่นอยากจะเขียนความคิดลงไปในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดแต่จะเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่า เธอคงจะลืมแล้วมั้งเพราะที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังเอแม้นจะนานเท่าไร โอ้นึกว่า NA มาเองนะครับเดี๋ยวผมเติมน้ำมันสักครู่เอ้า กูจะเติมน้ำมันเนี่ยรถมันชอบหายแล้วเติมน้ำมันยังไงนะทีนี้คนดูโอ้ ระบบไอ้รถเซิร์ฟนี้มันลงแล้วมันชอบหายเว้ย จะมาเล่นแบบ roleplay เติมน้ำมันก็ไม่ได้เว้ย ไอชอบไปไออู่รถนะครับ นี่เดี๋ยวช่วยเพื่อนกันนี่ มันมีใครเอาทรงเชงมาล้มไว้มั้ยเนี่ยเอ้า โอ้โอ้มันเหยียบทรงเชง เหยียบทรงเชงไม่ได้นะเว้ย มันทรงเชงใครวะเนี่ยอ่ะขโมยทรงเชงเลยเรา นี่ไงขโมยทรงเชงเลย เป็นไง ดูทรงเชงเลี้ยวนี่เข่าเช็ดพื้นเข่าเช็ดพื้นโอ้โหดิฟโชว์เลยหนึ่งทีสเต็ปลีลาลวดลายนี่มันได้จัดเลยว่ะ โอ้โหทรงเชงอย่างแรงอ่ะ ทางตรงนี้น่าจะ120อ่ะ อุ้ย104 105 106 107 108 109 300เฮีย ดูยกล้อเลียงยกล้อเลียงโอ้โหยกล้อสุดเกินสุดเกินทรงเชงแรงสุดเกินมา ไปถิ่นเด็กบูเลยอุ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ไง โอ้โห มาทรงเชงมาแล้วทรงเชงมาแล้ว
รอมอนะไอ้สัตว์
รอมออะไรวะ อุ้ย อุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวโดนมันรอมอเดี๋ยวโดนมันรอมอคนดูผมใจเย็นแป๊บนึงโอ้โหตัวมึงอย่างวาร์ปเลยอะ จ้วง จ้วง อุ้ยหัวเกือบแตก อุ้ยตายเลย
<laughs>
มึงขำอะไรอ่ะ
แค่ตอนนั้นมือมันยังไม่เข้าที่ไอ้หนุ่ม
<laughs> มือไม่เข้าที่
ที่ฆ่ากูได้เพราะมือกูยังไม่เข้าที่ไอ้สัส
โอ้โหเชี่ยโอ้ยตัวนี้
เข้าใจคำว่าวอร์มเครื่องไหม
วอร์มเครื่องไอ้เหี้ยมึงเล่นตั้งแต่กี่โมงเย็นเนี่ย
ถ้ามีดอย่างมึงอะไอ้หมุนหมุนอะกูดักทางง่ายๆอยู่แล้วไอ้สัส
เย้ไปเวตึงไงพี่โอ้พี่ก็ตึงเกินไอ้เหี้ยโอ้โห
ขึ้นดิ ไอ้เหี้ยไม้ตัดไอ้สัตว์ยังกา
โอ้โหมันนั่งรถบัสมาบุกไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้ยเป็นหมื่นเลยลูกพี่ผมไปก่อนพี่โอ้โห โอ้ ไอ้เหี้ยนี่อยากตายนะไอ้สัส
สวัสดีครับได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับ มาตายหนึ่ง ตาย โอ้โหเหี้ยไม่ไหวว่ะคนดูผมแบบโดนเรื่อยๆเลย ผมเล่นมีดให้นะครับเพื่อนๆโอ้ยต้องเล่นไม้ว่ะคนดู เล่นมีดแม่งเดี๋ยวเสียเหลี่ยมแม่งอีก ตายหนึ่ง นี่ไงเสียเหลี่ยมกูดิ ปึ๊บตายหนึ่ง ตาย ปึ๊บหลบปึ๊บ โอ้ยกำลังจะตีสวนเลย นี่ไงงั้นชุบเพื่อนเลยแล้วกันนะครับคนดู
กูอยากเจอว่ะมีใครเจ๋งๆบ้าวะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมกดชุบเพื่อนไปแล้วนะครับ ตื่นดิ
เอาไง
มึงนี่ไง นี่ไงเพื่อนมึงไม่เอามึงแล้วอุ้ยไอ้น้องพี่โดนยิงอีกแล้ว
เฮ้ยมึงชุบด้วยมั่งดิเฮียบูไอ้สัส
เออพี่ใหญ่สั่งกันนะพี่ใหญ่สั่งกันนะ
เล่นกันจังนอกพวกมึงอ่ะ
ก็มันเล่นกากอ่ะก็มันเล่นกากอ่ะเนี่ยมันโดนกูตีเนี่ย โอ้ยเฮียนี่ก็ยิงแต่กูเป็นอะไรกับกูไหมวะ
กดเฮีย
โอ้ยิงกดชิบหายอ่ะ เออสวยสวยชนมันดิชนมันดิชนรถมัน ไม่ไงห่วงเล่นเหรอ ลูกพี่ใหญ่มึงด่ามึงเนี่ยเนี่ยห่วงเล่น
แล้วกันฆ่ากูอีกคนนึงกูจะได้ช็อต
อ่ะนี่ไงตาย
ตาย
โดนมาดีพี่
สวัสดีน้องชาย
เจอเฮียกูหรอก
นี่ไง
ไอคลิปอยู่ปะเนี่ย
นี่ไงนี่ไง นี่ไง แก่ถึงไม่เตรียมมึงไม่แก้ฮะมึงพูดไม่ใช่เหรอว่ากูจะแก้อย่างงู้นอย่างงี้แก้ไอ้มีดหมุนๆที่มึงแทงมานะกูแก้ให้หมดเดี๋ยวกูทืบปากปั๊มไอ้เหี้ยแก่ถึงไม่เจียมเนี่ย
อัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
รถมึงกากจังวะตามรถบัสก็ไม่ทันไอ้เหี้ย
รถผมอะนะ
เออ
คันนี้กากพี่คันนี้กาก
โอ้ยมันลงนี่มันลงนี่เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย โอ้โหเหี้ยมันชนทำไมวะ โอ้เล่นน่าเกลียดเกินไอ้แก่มึงแก่เสียงไม่เจียมอีกไอ้เหี้ย
แก่เหี้ยควายหนึ่งกูดีกว่ามา
ใครพูดอะไรวะ เจอกูหน่อยไหม
อุ้ยเกือบได้แล้ว
ตามมาดิตามมาดิตามมาดิ
ไอ้เนี่ยแก่ไม่เจียมไหนเล่นน่าเกลียดไหนแก่ไม่เจียมเนี่ย
โล้นอ่ะ
เออเอาดิ
ไอ้แก่ไม่เจียมมันเล่นน่าเกลียดเกินไอ้แก่ไม่เจียม
พี่ระวังระวังพี่โดน
ลาชโป
ราชโป โดนไม้อะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย
โป้เฮียโป้เฮียป้อไม่โดนเนี่ยควายปัญญาอ่อนโป้เฮียโป้เฮีย
เฮ้ยภาษาเหี้ยอะไรเนี่ย ภาษาเหี้ยอะไรสักหนาเนี่ยแม่งมีทั้งคนเหนือคนใต้เลย เออใครอะพ่อใครอะไอ้เหี้ยไม่รู้พ่อใครอะตีแม่งมั่ววะไหนไอ้เหี้ย มั่วบ้านงานอีสานบ้านทุ่งอะวันเนี้ย พ่อมึงอะ แป้มึงไงเหี้ยตายไป
อะไรอ่ะ
พ่อมึงไงเหี้ยพ่อมึงอะแป้มึงไงเหี้ย <laughs> คนดูสนุกมากสนุกมาก
ไอ้ยิงกู
พ่อมึงอะแป้
มึงจะทำคุยอะไรไอ้สัตว์
พ่อมึงไงพ่อกินหยังอะพ่อไง
มันอย่างแม่
พ่อไงเหี้ย
แบบไฮอีทเลยอีทไฮอีทไฮอีท
โอ้จักกับภาษาอะไรมึงก็สรรหามาพูดนะ
ภาษาเหนือไอ้ควายไม่โดนแน่โดนแน่โดนเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย รู้ฟอร์มสัตว์
นี่ไงป้อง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 ไง
ป้องหยังไง
ป้องไงเหี้ยกูตีหัวป้องไง
ป้องหยังบอกควายป้องไงป้องไง ก็ยืนเงามาตีเราบอกเงา
นี่ไงเงาเหี้ยอะไรสัตว์
นี่ไง
เหี้ยตาย
เงาไอ้เหี้ยอะไรเจอกูบอกควายมันก็ขึ้นไอ้เหี้ยหน้าตาดูบล้วงเหี้ยบอกควาย
โอ้โหแล้วภาษาไทยกูว่าหนักแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เขามาเล่นในจุดดี
มันชุบผิดมันชุบผิดคนดู ผมเกิด ป้องไงเหี้ยป้องป้องงี้แม่งงี้สัตว์ป้องงี้ ป้องกินหยังไงเหี้ยพูดภาษาเหี้ยอะไร
โอ้ไม้ยิงแห้งอ่ะบอกไว้ไม้ยิงแห้ง
มึงมานี่นี่ไอเด็กเหนือ
เนี่ยไม้ยิงมันแห้งนี่เจอฮะ
นี่
ไม้ยิงหรือเหี้ยมันแห้งยังอ่ะ
มึงเด็กไหนเนี่ยเจียงไฮ้หรือเปล่าไงเหี้ยไอ้สักเอ้ยกูคงจริงเว้ย
มึงแทงมันไม้มันแรงเกิน มึงเจอกูเข้าข้างไอ้สัตว์มึงเจอกูไอ้สัตว์พ่อยิงหยังไอ้ควาย
แควบักแคว บักแคว
ไม้มันแห้งไม้มันแห้งมันแห้ง
ไม้มันแห้ง ตาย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 คนดู อะไรมึง โอ้ โอ้เข้าหัวจักคือ
เออยู่เออยู่เออยู่
เออะไรเออะไร นี่ไงตีมั่วหมดตีมั่วหมด ตีมั่วหมดกวาดกวนทำไม ตีแม่งไง ไม่ไงตีให้โดนหัวดิตีให้โดนหัวนี่มาท้าทายกู มาท้าทายกู มาท้าทายอำนาจมืด มาท้าทายอำนาจมืด
ทำอะไร
โป้งคิงหยังไอ้เหี้ย โป้งคิงหยังอะโป้งคิงหยังอะโป้งคิงหยังอะกูตีมั่วมดไหนเนี่ยมาดิ มาดิกูตีมั่วมดมั่วบ้านงานจัด
เร็วๆรีเพื่อนด้วย
เป็นคนดูเดี๋ยวผมเล่นปิดตัวชุบด้วยอะ
อยู่เอเนี่ย
น่าจะนัวกว่า
มาเลยมาเลยอยู่ในจุดอะอยู่ในจุดอะมาเล่นดิ
อุ้ยตายแล้วไอ้เหี้ยปิดตัวชุบไม่ได้แล้วโดนตัวชุบปิด